สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับตอยนะคะ เวลาห้าโมงเย็นนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะตอยบอกเลยว่าอากาศค่อนข้างดีเลย ไม่ร้อนเกินไปแล้วก็ไม่ครึ้มด้วยฝนไม่ตกด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันดีด้วยโปรวันที่เก้าเดือนเก้านะคะ ซึ่งแน่นอนทั้งเสื้อผ้าเครื่องสำอางหลายๆอย่างลดหมดนะคะ แต่ของเรานะคะไม่พลาดแน่นอนนะคะ ของโปรโมชั่นดีๆของโชว์รูม Xhomecar นะคะ เมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะคะ ที่หยุดชดเชยนะคะ เราก็ได้มีโปรจัดโปรไปแล้วเนาะแต่ พอแบบหมดสงกรานต์หมดชดเชยสงกรานต์มาวันนี้เป็นวันที่เก้าเดือนเก้าอีกนะคะ ไม่พลาดแน่นอนกับโปรดีๆนะคะ ก็ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ จับจองมินินะคะตอยบอกเลยว่าราคาลดไปถึง เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเลยทีเดียวนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนแบบเอ๊ะขอคิดดูก่อน แต่ไม่อยากเสียโปรนะคะ ก็จองก่อนได้นะคะ เพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวตอยมาย้ำโปรให้ฟังอีกทีนึงเนาะเพราะว่าวันนี้วันดีถ้าใครได้รถไปนะคะตอยบอกเลยว่าก็ได้รถดีๆใช้ได้โปรดีๆด้วยนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายหรือแม้แต่การใช้ชีวิตก็จะดีไปด้วยนะคะสำหรับวันที่เก้าเดือนเก้าเนาะอันนี้ก็ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ แล้วแต่เนาะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปชมรถนะคะ วันนี้ไม่มีแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เพราะวันนี้เรามาจัดโปรกันแบบเต็มๆเลยเน้นๆเลย โปร เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่คือแบบเกือบแสนแล้วนะคะตอยบอกเลยว่าหูยลดไปเยอะมากนะคะ แค่วันนี้วันเดียวนะคะ มีเวลาให้ถึงแค่เที่ยงคืนนะคะอ่าเดี๋ยวตอยขออนุญาตเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะคะ เหมือนกันนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็เข้ามาชมตอยไลค์โปรดีๆ แล้วก็รถดีๆ สวยๆของเรานะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด love ให้ตอยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้นะคะตอยบอกเลยว่าถ้าไปห้างสรรพสินค้านะคะ หรือ จะบอกว่าหรือไปที่อื่นอย่างเงี้ยเขาจะแบบลดราคาวันที่เก้าเดือนเก้ากันมากเลยนะ เพราะว่าถือว่าเป็นวันที่ดีเนาะแต่ของเราก็อย่างที่ตอยบอกว่าเป็นรถที่ลดราคาเยอะมาก ไม่ใช่ลดราคาจัดโปรโมชั่นด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวขออนุญาตกดไลค์กดแชร์ของตัวเองก่อนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะปะเดี๋ยวเราไปชมรถกันดีกว่านะคะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสงสัยหรือว่าอยากสอบถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลย หรือว่าเข้ามา inbox เข้ามาถามได้เลยนะคะ แต่ถ้าสะดวกจริงๆนะคะ walk in เข้ามาหาเราที่โชว์รูมได้เลยนะคะ โชว์รูมเรานะคะเป็นออยู่ชื่อโชว์รูม Xhomecar นะคะ ลาซาลสี่สิบนะคะ ซึ่งเปิดทุกวันนะคะ เวลา เก้าโมงถึงหกโมงเย็นเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูพี่ๆกันก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เข้ามากัน กี่ท่านแล้วนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ตอยด้วยนะคะเป็นกำลังใจนะคะสำหรับวันนี้แล้วก็พี่ๆที่แบบว่าไม่ได้กดติดตามไว้นะคะถ้าเรากดแชร์ไปเนาะ คือมันจะไม่มีการปิดกั้นเผื่อแบบว่าพี่ๆท่านไหนสนใจเขาจะได้เห็นโปรดีๆแบบนี้นะคะแล้วก็สนใจรถจริงๆรถสวยจริงๆอ่ะไปเดี๋ยวเราไปชมรถกันนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็น Mini Cooper นะคะ เอส ดี All โฟร์ นะคะเป็น Countryman นะคะก็คือเป็นมินิที่ค่อนข้างที่สูงขึ้นมาและใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะแล้วก็เป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะสำหรับคันนี้นะคะมาอยู่ที่ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะและที่สำคัญเลยนะคะอย่างที่ตอยบอกนะคะว่าเป็นรถสวยและดีแล้วเป็นเครื่องดีเซลด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมรถกันก่อนดีกว่านะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะอย่างที่ตอยบอกนะคะว่าเป็น Countryman นะคะ All โฟร์ นะคะ ด้านหน้าของเขานะคะก็จะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะเป็นตัวไฟนะคะ ที่เป็นไฟทรงกลมและมีโคมด้านในสีดำนะคะ ซึ่งรถคันนี้นะคะเป็นรถที่เป็นสีน้ำตาลและมีความสวยมากๆซึ่งเป็นสีที่ค่อนข้างจะหายากเลยทีเดียวนะคะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็คือดูหรูดูผู้ดีมากนะคะสำหรับสีนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาชมตรงตัวล้อกันดีกว่านะคะค่ะสำหรับตัวล้อนะคะก็จะอยู่ที่ สิบแปด นิ้วนะคะแล้วก็เป็นล้อของมินิเลยนะคะเป็นสไตล์ของมินิเลยที่เป็นล้อเอกลักษณ์แบบนี้นะคะและที่สำคัญนะคะเป็น Mini Cooper เอส ดี นะคะนี่นะคะก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็น All โฟร์ นะคะซึ่งตอยบอกก่อนเลยว่า เป็น Compact นะคะ SUV ตัวจริงเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะสำหรับคันนี้เห็นไหมคะว่าขนาดมินินะคะยังสูงกว่าตอยอีกอะเพราะว่าเป็น Countryman นะคะแต่ถ้ามินิธรรมดาก็จะ ตอยอาจจะสูงกว่านิดนึงก็ได้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมรถด้านในกันดีกว่านะคะฝั่งนี้นะคะ ค่ะสำหรับด้านในนะคะก็จะเป็นโทนสีดำนะคะเพราะว่าด้านนอกเป็นสีน้ำตาลนะคะแล้วก็ ตอยบอกเลยว่าแต่งโทนดำทั้งเบาะนะคะทั้งภายในหมดเลยทั้งเบาะและทั้งคอนโซลหน้านะคะแล้วก็สำหรับตรงประตูนะคะด้านข้างนะคะเขาก็จะเป็นทรงวงรีนะคะแล้วก็มีด้วยสีเป็นสีเบรดนะคะเพื่อเบรกสายตาทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นเลยคือรถเราใหม่มากๆขออนุญาตเข้าไปนั่ง นิดนึงนะคะ นี่นะคะสำหรับเบาะตรงนี้นะคะก็ยังมีความใหม่นะคะแล้วก็มีความสวยด้วยนะคะสำหรับเบาะค่ะแล้วก็สำหรับด้านในนะคะรุ่นนี้นะคะด้านในเรือนไมล์นะคะก็จะอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็เป็นทรงกลมอันใหญ่นะคะคือเป็นเอกลักษณ์ของมินินะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะเกียร์นะคะจะอยู่ที่หก speed เนาะแต่เดี๋ยวเรามาอธิบายเรื่องเกียร์กันอีกรอบนึงนะคะแต่ตอนนี้นะคะหน้ารถย้ำไปแล้วนั่งในรถก็ต้องย้ำอีกทีนะคะโปรวันนี้นะคะ รถคันนี้นะคะลดไป เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จองเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ แต่ราคารถเดี๋ยวตอยแจ้ง พอแจ้งราคารถแล้วลดไป เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะแต่ตอนนี้ปะเดี๋ยวขออนุญาตทักทายก่อนนะคะเผื่อมีพี่ๆแบบว่าสงสัยแล้วก็อยากสอบถามอะไรเกี่ยวกับรถคันนี้นะคะ อย่างที่ตอยบอกนะคะว่าเป็น เครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะคะ แล้วก็เป็น ออ โฟร์ ด้วยนะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องประหยัดคุ้มค่านะคะ ประหยัดด้วยคุ้มค่าด้วยแล้วก็ใหม่ด้วยนะคะสำหรับรถที่เป็นของเราโชว์รูม Xhomecar นะคะอ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ตอนนี้เวลาห้าโมงเย็นแล้วเนาะ ตอนนี้พี่ๆอาจจะแบบออกไปเที่ยวหรือออกไปทานข้าวกันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ หยุดดูตอยแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะไปเดี๋ยวเราไปไปชมรถด้านหลังกันต่อดีกว่านะคะว่า ด้านหลังมีความสวยแล้วก็มีความใหม่ขนาดไหนนะคะ อ่ะนี่นะคะอ่ะเข้าไปชมด้านในกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับด้านในนะคะ ก็เป็นโทนดำเนาะอย่างที่ตอยบอกนะคะ แล้วก็เบรกด้วยสีเบจข้างประตูนะคะ ก็จะเป็นทรงวงรีนะคะ คือตอยจะบอกก่อนเลยว่ามินินะคะ ที่ตอยมาย้ำให้วันนี้นะคะ เพราะว่าเราก็ได้ทำการไลฟ์ไปแล้ว แต่ที่ตอยมาย้ำนะคะ เพราะว่าเรามีโปรดีๆมาเสนอให้พี่ๆนั่นเองนะคะ คือลดไปเกือบ หนึ่งแสน บาทเลยนะคะ วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะ วันนี้วันเดียวเท่านั้นอ่ะมาสำหรับความใหม่นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยพอรถของเรานะคะ ตอยบอกเลยว่าใหม่แน่นอนใหม่แท้แน่นอนนะคะ มามาชมด้านหลังกันต่อนะคะ ค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ Mini Cooper เอส ดี นะคะ เป็น Countryman นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์บ่งบอกเลยนะคะ แล้วก็กันชนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ สลับกับโครเมียมนะคะ และเป็นตัวท่อคู่นะคะ ก็คือมีท่อทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะคะอ่าเดี๋ยวตอยขออนุญาตเปิด ให้พี่ๆชมด้านในกันดีกว่านะคะ อันนี้นะคะก็สามารถเปิดได้จากตรงนี้นะ รุ่นนี้ก็เป็นที่เปิดแบบนี้นะคะ ซึ่งใช้คำว่าคลาสสิกเลยสวยอยู่เลยนะคะ ค่ะแล้วก็สำหรับด้านในนะคะ ก็มีความใหม่แล้วก็มีความสวยงามมากนะคะ เพราะว่าค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว อันนี้คือเข้าไปอยู่ข้างในได้เลยนะเนี่ย ขออนุญาตนั่งก่อนนะคะ โอ้โห ก็เข้าไปอยู่ได้เลยนะคะ คือจะบอกว่าเป็นมินิคันทรีแมนที่ที่เก็บสัมภาระค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ แต่ตอยชอบตรงสีนะคะ เพราะว่าสีของเขานะคะ เป็นสีน้ำตาลค่อนข้างแปลกตาแล้วสวยนะคะ สำหรับคันทรีแมนสีน้ำตาลคันนี้นะคะ แต่ว่าที่ชอบไปกว่านั้นก็คือเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนาะและที่ชอบไปอีกสำหรับวันนี้นะคะ มีโปรดีๆนะคะไปเดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันต่อนะคะ นี่ค่ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ แม้แต่ยังดูไลฟ์ไม่จบนะคะ สามารถโอนจองติดต่อ inbox มาแล้วก็โอนจองได้เลยนะคะ จองเพียงแค่ เก้ พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของมินิคันนี้แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวไปชมด้านในกันต่อนะคะ ค่ะสำหรับด้านในนะคะตอยให้ดูเลยว่ามีความใหม่แล้วก็สวยงามนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งเบาะข้างนอกไอ้ทั้งเบาะด้านหน้าเบาะด้านหลังนะคะ หรือว่าเบาะด้านซ้ายเบาะด้านขวานะคะ ยังมีความใหม่แล้วก็มีความสวยนะคะของเรานะคะสำหรับมินิจะบอกว่าเป็นรถที่มีความเป็นเอกลักษณ์มากๆนะคะสำหรับมินิคันนี้ เพราะว่า สีน้ำตาลด้วยและรูปทรงทรวดทรงของเขานะคะ ด้วยความมินิเนาะก็จะมีเป็นเอกลักษณ์ถ้าเราวิ่งบนท้องถนนนะตอยบอกเลยว่าคือใครเห็นก็รู้เลยว่าเป็นมินินะคะ แล้วก็ยิ่งตัวนี้นะคะ เป็น Countryman All Four ด้วย คือขับต่างจังหวัดหรือทางขรุขระนะคะ อันนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะสูงขึ้นมานิดนึงนะเพราะว่าถือว่าเป็น SUV ตัวจริงเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวพามาชมด้านหน้ารถนะคะ ค่ะเดี๋ยวให้น้องพาชมตรงคอนโซลหน้ากันก่อน แล้วเดี๋ยวตอยจะไปสตาร์ทเครื่องแล้วก็เดี๋ยวเล่นลูกเล่นให้พี่ๆชมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้น้องเข้าไปนั่งด้านในนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราดูกันว่ามี option อะไรบ้างนะคะสำหรับมินิ เจ้าตัวดีเซลคันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ตอยด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้มีโปรดีๆนะคะ ลดถึง เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเลยทีเดียวนะคะสำหรับมินิคันนี้นะคะไป เดี๋ยวให้น้องทีมงานไปนั่งฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอยจะ อธิบาย option ให้ฟังนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทสตาร์ทเครื่องก่อนนะคะสำหรับคันนี้ อ๋อ นี่นะคะ ก็ก็ขึ้นรถมาก่อนสตาร์ทนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์มินิขึ้นมาตรง ตรงหน้าจอตรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะสำหรับตรงหน้าจอนะคะ ก็จะใช้ตัว controller นะคะ ในการควบคุมนะคะ แล้วไฟก็จะเปลี่ยนสีตามที่เรากดเลยนะคะ เอฟ เอ็ม นะคะ ซี ดี Setting นะคะ นี่ แล้วก็มี telephone นะคะ คือทุกอย่างในนี้ก็แสดงผลที่หน้าจอหมดเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่ มากไปนิดนึง
โอเคค่ะ งามขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ จะบอกว่ารถสวยจริง ๆนะคะ เพราะว่ารถใหม่มากนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันต่อนะคะ ค่ะสำหรับตรงพวงมาลัยคันนี้นะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มี paddle shift ด้วยนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์โลโก้มินินะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะ อย่างที่ตอยบอกว่าไมล์อยู่เพียงแค่ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถมินิ เอส ดี ปี Countryman นะคะ ปี สองพันสิบสี่ นะคะสำหรับเจ้าตัวสีน้ำตาลมินิคันเล็กคันนี้ของตอยนะคะ บอกเลยว่าสวยมาก ตอยเป็นคนหนึ่งที่แบบชอบรถเล็กๆ แล้วก็คือคันนี้เล็กนะคะ เป็นมินิคันเล็ก แต่ว่าเป็น Countryman ที่มีความสูงทำให้เวลาถ้าเราออกต่างจังหวัดนะคะ ตอยบอกเลยว่าสะดวกสบายมากนะคะสำหรับคันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาชมตรงนี้ต่อนะคะสำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นเกียร์นะคะที่ตอยบอกว่าเป็นเกียร์หก speed นะคะ แล้วก็มีตรงนี้นะคะก็สามารถปรับ แอร์ปรับอุณหภูมินะคะ ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เลื่อนมาด้านบนนิดนึงนะคะ ก็จะมีตัวแสดงผลนะคะ น้ำมันนะคะนี่ตรงนี้นะคะ แสดงผลตรงนี้ แล้วก็สามารถปรับโหมดได้เลยจาก หน้าจอนะคะนี่ คือสีสันเขาเยอะมากเลยเนาะมินิเนี่ยคือเขาไม่พลาดจริงๆนะคะสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกและความบันเทิงในรถของเขานะคะ อ่ะแล้วก็สำหรับตัวแอร์นะคะก็เป็นทรงกลมนะคะอย่างที่ตอยแจ้งว่ามินินะคะเอกลักษณ์ของเขานะคะก็จะเป็นทรงกลมแล้วก็ทรงรีทั้งพวงมาลัยทั้งตรงหน้าจอหรือคอนโซลนะคะเขาจะออกแบบมาแบบนี้หมดเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับมินิคันนี้อย่างที่ตอยบอกแต่ว่าตอยจะบอกเลยว่ามินิที่อื่นก็อาจจะเหมือนเหมือนกันทั่วไปแต่ว่าของเรานะคะไมล์แท้แล้วใหม่ที่สำคัญวันนี้นะคะ เก้าจุดเก้า นะคะตอยบอกเลยว่ามีโปรดีๆอย่างที่ตอยแจ้งแต่ว่าเดี๋ยวเรามาแจ้งราคากันดีกว่านะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะ ยังไม่ได้ทราบราคากันเนาะ เดี๋ยวนะคะขออนุญาตนะคะพี่ๆที่เข้ามาชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ตอยนะคะ เดี๋ยวตอยขออนุญาตเข้าไปดูก่อนนะคะว่า ตอนนี้พี่ๆเข้ามาแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีอีกครั้งนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าด้านนอกรถมีอะไรบ้างนะคะและที่สำคัญนะคะสำหรับคันนี้นะคะอย่างที่ตอยบอกนะคะว่าเป็น All โฟร์ แล้วนะคะแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลแล้วไมล์อยู่ที่ หกหมื่น กว่าโลแล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะคะสำหรับคันนี้ห้องเครื่องจะอยู่ที่ด้านซ้ายนะคะเวลาเปิดห้องเครื่องเนาะไปเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะคะ สำหรับคันนี้นะคะกุญแจมินิรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นกุญแจแบบนี้นะคะนี่ ก็คือจะใช้วิธีการเสียบกุญแจเข้าไปนะคะแล้วก็มีปุ่ม start stop นะคะ อันนี้น้องได้เปิดแล้วเนาะ น้องได้เปิดฝากระโปรงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูฝากระโปรงกันดีกว่านะคะว่าห้องเครื่องกับเครื่องยนต์นะคะที่ตอยบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะจะใหม่และสวยงามขนาดไหนนะคะ มามาดูใกล้ๆเลยดีกว่านะคะค่ะสำหรับมินิคันนี้นะคะ Mini Cooper เอส ดี All โฟร์ นะคะ Countryman นะคะปี สองพันสิบสี่ นะคะไมล์อยู่ที่ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะจะบอกเลยว่าดีไซน์สวยคล่องตัวแล้วก็สีแปลกตาหายากด้วยนะคะสำหรับคันนี้คือมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะคะสำหรับเครื่องยนต์นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน ซีซีนะคะแล้วก็สี่สูบนะคะกำลังแรงม้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสามแรงม้าเลยทีเดียวนะคะเรื่องประหยัดน้ำมันไม่ต้องห่วงนะคะเพราะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะถ้าได้มินิที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลตอยบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะค่อนข้างจะหายากทั้งสีทั้งเครื่องยนต์นะคะอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดกันเรื่องโปรดีกว่านะคะวันนี้สำคัญมากเลยนะคะเรื่องโปรนะคะต้องพูดบ่อยๆเพราะว่าถ้าพี่ๆเข้ามาชมเดี๋ยวคิดว่าแบบเราไลฟ์รถปกตินะคะแต่วันนี้นะคะวันที่เก้าเดือนเก้านะคะและราคามินิคันนี้นะคะ Mini Cooper เอส ดี All โฟร์ Countryman ปี สองพันสิบสี่ คันนี้นะคะราคาเต็มอยู่ที่หนึ่งราคาของโชว์รูม Xhomecar นะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะคะแต่วันนี้วันเดียวเท่านั้นที่จะเหลือราคาเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะซึ่งเป็นโปรโมชั่นสำหรับวันที่เก้าเดือนเก้านะคะลดไป เก้ หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ถ้าพี่ๆท่านไหนที่แบบยังลังเลหรือว่าขอคิดก่อนนะคะ ตอยบอกเลยพี่สามารถจองภายในวันนี้นะคะ ก่อนเที่ยงคืน จองเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ให้ติดต่อมาที่เพจ X Home Car นะคะ หรือเบอร์ส่วนตัวนะคะ ศูนย์ แปด หก สี่ ห้า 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 สี่ ห้า สี่ นะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามต่อได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ เวลา ห้าโมงเย็นนะคะ ติดตามคุณต๊อบนะคะ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ เวลา สิบโมงตรงนะคะ แล้วก็ติดตามพี่เอ็กซ์นะคะ ในรายการเชื่อ เอ็กซ์ ซี นะคะ สองทุ่มสามสิบนะคะ วันอังคารกับวันพฤหัสนะคะ แล้วก็ติดตามคุณปุ้ยนะคะ อังคารพฤหัสเสาร์นะคะ เวลา สิบโมงตรงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ตอยฝากโปรไว้ด้วยนะคะ เก้าหมื่น เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ